มากเสร็จใช่ป่ะมันก็เหมือนกับว่าไปผูกพันหนี้เยอะ เมื่อเช้านั่งดูในข่าวนะ เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ใจร้อนขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเงินการทองอ่ะใช้เงินไม่เป็นกันปัญหาคือว่า เดี๋ยวนี้คนอยากโตเร็วแต่ว่าเงินมันหายากมันได้ช้า เพราะฉะนั้นจึงเข้ามาเนี่ยมาบอกอะไรรู้ไหมมานั่งคุยนะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ย คืออยากจะโตเร็วแต่ว่ามันก็ไม่มีทางนะที่แบบจะโตเร็วถึงขั้นนั้นเพราะว่าการค้าขายปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะทรุดถึง4ปี4 ปีนะได้ดูในข่าวนะแล้วทองอาจจะถึง 50,000 บาทภายในประมาณปีนี้อาจจะถึง 50,000 หรือ 47,000 อ่ะ พอดูจากในข่าวนะมันก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหทองแพงขึ้นเยอะเนาะเมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆนี่บาทละ 4,000 เดี๋ยวนี้จะขึ้นแบบแพงมากๆแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม คนก็เป็นโรคเครียดกันเยอะเป็นโรคประสาทเยอะขึ้นฆ่าตัวตายเยอะมากช่วงหลังเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมมันหมุนเงินไม่ทันแล้วมันหาไม่ทันจริงๆพอมันหาไม่ทันจริงๆไงรู้ไหมไปฆ่าตัวตายมันหาช่องไม่เจอ จริงๆพอมันหาช่องไม่เจอแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคนเราเนี่ยเครียดเป็นโรคเครียดโรคประสาทง่ายขึ้นเพราะอะไรหนึ่ง หาเงินไม่ทันสองมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะอย่างฝุ่น PM 2.5 เขาบอกว่ามันเป็นโรคทางปอด เมื่อโรคมันเกิดทางปอดแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิดว่าคนเราต้องหาเงินเอามาใช้ โรงเรียนถึงได้หยุดเมื่อวันจันทร์อังคารในกรุงเทพทั้งหมดถึงได้หยุดและภาคเหนือตอนนี้ก็มันก็มีนะเห็นว่าเขาในประเทศคอลเซ็นเตอร์เกือบครึ่งแสน 50,000 ถึง 60,000 คนเนี่ยคนไทยที่อยู่ในพม่าโดนเนรเทศจากเมืองเมียวดีประมาณ500กว่าคนเนรเทศกลับไทยนะตอนนี้วันนี้นะ เมื่อเช้านั่งดูในข่าวมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนไทยทำไมไปหลอกคนไทยกันเองเนาะ แล้วปัญหาคือคอลเซ็นเตอร์คนไทยเป็นสมัครใจเป็นคอลเซ็นเตอร์กันทีเป็นหมื่น เมื่อวันก่อนรู้สึกจะเป็นคนอินโดนีเซียประมาณ31คนหนีเข้ามาในประเทศไทยที่หนีเข้ามาก็คือโดนแก๊งพม่าไปนี่ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรนะ จีนกับอเมริกากำลังคุยกันอยู่ ว่าจะส่งคนเข้าไปปราบอะไรนะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียวดีมันก็มีความรู้สึกว่า อาชีพเหล่านี้เขาบอกว่าวันละ80ล้านบาทคือคอลเซ็นเตอร์มาหลอกคนไทยวันหนึ่งอะ80ล้านบาท แล้วเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์โอ้ก็โดนสดๆร้อนๆรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ แก๊งไอ้นี่โทรมาคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละโทรมาจากธนาคารเขาบอกธนาคารใหญ่เลยนะจากไอ้นี่นะอะไรนะออมสิน
ออมสิน สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ออมสินผมดูว่าโกหก
บอกว่าไปเปิดบัญชีเอาไว้แค่
เปิดก็เปิดไม่ยุ่งกับใครไม่เกี่ยวกับใครเลยเปิดก็เปิด
นี้ก็วาง แค่นี้ก็วางแล้ว
เปิดอะแบบโทรเข้ามานะเป็นธนาคารนู้นธนาคารนี่วันก่อนมันก็เจอเป็นอะไรนะเป็นไทยพาณิชย์ผมว่ามันมีพวกแอบขาย
เสียงเจ้าเล่ห์มากเลยฟังก็รู้
คือมันมีพวกแอบขาย
คือ ถ้าเป็นพวก
อาจารย์โอเก็บไว้เล่าเก็บไว้เล่าในรายการอาจารย์โอมั่ง